แม้จะมีงาน เร่งอยู่ตอนนี้นะ การเรียนการสอนพระวิธรรมก็ยัง มีอยู่เป็นปกตินะ ยังต้องทำวัดสวดมนต์กันอยู่เป็นปกติ นะกิจวัตรขาดไม่ได้นะ หลังวันที่19ไปแล้วคงจะ ได้ ทุ่มเทการเรียนกันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะ เราใกล้ๆออกพรรษาก็จะต้องมีอบรมพระนวกะสอบนักธรรมตรี สอบธรรมศึกษาอะไรพวกนี้มาเป็นกระบวน เพราะนั้นก็ยิ่งมี งานเยอะก็ยิ่งต้องรักษาใจตัวเองอาตมาว่านะ จะทำงานก็ทำอย่างมีสติสัมปชัญญะ จะเรียนก็ทำอย่างมีสติสัมปชัญญะอยู่เงี้ย จะทำอะไรก็ไม่ทิ้งสติสัมปชัญญะ ถ้าฝึกเป็นนิสัยแล้วก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปหมดนะไม่ว่าโลกหรือธรรมก็เรื่องเดียวกันนะ งานภายในงานภายนอกเป็นเรื่องเดียวกัน นั่นก็ค่อยๆเรียนรู้ดูกันไปนะ ใครที่ยังมีพละอินทรีย์อ่อนอยู่ก็อาจจะหลุดง่ายฟุ้งง่าย วุ่นวายกับงานการงานภายนอก ไปเลยหลุดไปเลยทั้งวี่ทั้งวันอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้ามีพละมีอินทรีย์กล้าแข็งหน่อยก็ เห็นว่าเป็นเรื่องปกติแค่นั้นเอง เพราะนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ในการที่เราสามารถ รักษาจิตให้มั่นคงอยู่ได้นะมีปัญญารักษาตน ให้จิตสม่ำเสมอนะ ไม่แกว่งซ้ายแกว่งขวานะ ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เนี่ยทำว่า จะช่วยให้ชีวิตเรา เรียบง่ายนะใจไม่ทุกข์ นะชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แหละนะดูมันก็มีแค่เรื่องทำงานกินนอน ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้นะ เราเสียเวลากับการกินกับการนอนนี่มากมายนะ เสียเวลาการทำงานภายนอกเนี่ยตลอดทั้งชีวิต นะแต่ว่างานภายในเนี่ยบางทีเราลืม ที่จะดูแลรักษาใจตัวเอง นะปล่อยให้ใจห่อเหี่ยวนะ ขาดสารอาหาร นะอาหารทางใจเนี่ยนะ มีแต่อาหารพิษใส่ให้มันอยู่เรื่อยนะอาหารใจเนี่ย โจมไปกับความคิดความปรุงแต่งความคาดหวัง การเปรียบเทียบเทียบเคียงกับคนอื่นอะไร ทุกข์วุ่นวายทำงานไปกับทุกข์ไป ครองชีวิตคู่ไปกับทุกข์ไปนะบางคนเป็นอย่างนั้น นี่แต่ให้อาหารพิษกับตัวเองอยู่ โจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆอย่างทั้งปีทั้งชาติ นี่ก็หันมาให้อาหารที่มัน ถูกสุขลักษณะหน่อย นะอาหารของใจก็คือเรื่องของกุศลทั้งหลายเนี่ย มันทำให้ใจมันมีสุขภาวะเกิดขึ้น ไม่มีโรคเครียด ไม่ค่อยจะวิตกกังวลอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะ ใจเป็นกุศลอยู่เสมอ นะนี่ก็เรียกออกกำลังใจ อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าออกกำลังใจ ใจมีพลัง เข้มแข็งอะไรมากระทบก็ไม่วุ่นวายปั่นป่วนไปด้วย นะดีก็ไม่จมไปกับมันชั่วก็ไม่จมไปกับมันเงี้ยนะ พอมีสติสัมปชัญญะรักษาใจตัวเองอยู่เงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องหมั่นฝึกฝนตัวเอง อยู่เสมอ ไม่งั้นเราจะเกิดมาชาติหนึ่งอย่างขาดทุน ทำงานไปก็ขาดทุนไปนะ อาจจะรวยภายนอกแต่มันยากจนภายในนะมันจะเป็นอย่างนั้น นะยากจนข้นแค้นแสนสาหัสอดอยาก <laughs> ใจเป็นอย่างนั้น กินก็ไม่มีความสุข นอนก็ไม่มีความสุขมีเงินก็ไม่มีความสุขนะสังเกตนะบางคนเป็นอย่างนั้นหาความสุขในชีวิตได้ยาก นะ จมปลักแต่เรื่อง ได้ดีมีเป็นอยู่แค่นั้นนะ แสวงหาไขว่คว้าแข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบ นี่แปลว่าจิตมันขาดอาหาร ที่ดีครับมีแต่อาหารพิษทั้งนั้นเลยที่เสพคุ้นก็อยู่ทุกวันทุกวัน พอมันเป็นอย่างนี้บ่อยเข้าก็ โรคทางใจก็รุมเร้า อยู่ไปก็ทุกข์ไปเครียดไป ยิ่งแก่ก็ยิ่งงก ยิ่งแก่ก็ยิ่งกลัวตาย ยิ่งแก่ก็ยิ่งเครียด ยิ่งแก่ก็ยิ่งห่วงใย วุ่นวายลูกหลานคนโน้นคนนี้อะไรเรื่อยเปื่อยไปเนี่ยหลายคนก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยมีแต่ทุกขภาวะเกิดขึ้นครอบงำใจอยู่อย่างนั้นนะ มันถ้าเรายังมีเรี่ยวแรงสมองยังไม่เอ๋อนะ สมองยังไม่เสื่อมมารีบฝึก เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันฝึกอะไรไม่ได้แล้ว นะรีบฝึกตัวเอง นะจะทำหน้าที่การงานอะไรอยู่ก็ช่างให้ คำนึงถึงเสมอ ใจเราเป็นบุญไหมนะ อย่างหลายคนก็บ่นว่าโอ้ตอนนี้ไม่รู้จะนับถือพระองค์ไหนดีแล้วไม่รู้ว่าพระ ดีหรือไม่ดี จะทำบุญกับพระก็ไม่ มั่นใจแล้ว ไม่รู้จะเอาเงินเราไปเปย์สาวที่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นี่ไงก็ทำบุญกับใจตัวเองเนี่ยไม่เสียสักบาท ทำบุญกับใจตัวเอง รักษาใจให้เป็นปกติอยู่เสมอให้ใจมีศีลเป็นเครื่องรักษา มีสมาธินะทำให้คุณภาพของใจมันดีขึ้นนะใจมันตั้งมั่นมากขึ้น นะมีปัญญานะที่จะดับทุกข์ รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลาย ได้ง่ายขึ้นนะควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ทำบุญกับใจตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญกับคนอื่นก็ได้แต่คิดว่ากลัวจะไม่ได้บุญกลัวจะ ทำแล้วจะขาดทุนมากกว่ากำไรเนี่ยนะ ทำบุญกับใจตัวเองนี่กำไรล้วนๆไม่เสียสักบาท แล้วพระเจ้าทรงสรรเสริญได้ว่าการเจริญภาวนาเนี่ย เป็นบุญที่มีอานิสงส์สูงสุดนะ ทำเอาสิ ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันนะ เพราะอะไรเพราะมันเรื่องต้องลงมือฝึกลงมือทำเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนกันให้ทานนะ เป็นอย่างนั้น ให้ทานมันง่ายดีนะ ไอ้ตรงนั้นน่าทำบุญตรงนี้น่าศรัทธากูก็ เดี๋ยวนี้ง่ายจะตายโอนอย่างเดียวนะ สแกนจ่ายสแกนจ่ายก็มีอยู่แค่นั้นเองตอนนี้ นะทำง่ายดี นะ แต่พอจะให้มานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาสวดมนต์มาเจริญภาวนาไม่อยากทำแล้ว นะเราต้องการบุญแบบ ง่ายๆนะ เลยกลายเป็นมักง่ายนะ นะคือมรรคของพระเจ้าไม่ได้มักง่ายอย่างนั้นเนี่ย นะ มรรคแปดเนี่ยอริยมรรคในองค์แปดเนี่ยมันต้องลงมือฝึกมันมักยากอยู่ ยากที่จะต้องฝึกในเบื้องต้นนี่แหละแต่ว่าพอเราทำไปสักระยะหนึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาอย่างนี้ จะพูดอะไรที่มันจะไปเบียดเบียนคนอื่นเขา นะก็หุบปากเอาไว้จะทำอะไรที่จะไปเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นเขา เกิดมีสติรู้ทันเบรกตัวเองเอาไว้ จะคิดอะไรเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายก็เบรกตัวเองได้ทันเพราะมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ นะอันนี้มันมักยากหน่อยเพราะปกติแล้วนิสัยจิตใจมนุษย์มันก็ชอบที่จะ คอยจับผิดคนโน้นคนนี้ วิพากษ์วิจารณ์คนโน้นคนนี้นะแต่ไม่ค่อยจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองสักเท่าไหร่ ส่วนมากเราก็เข้าข้างตัวเองเนี่ย ดีอยู่แล้วฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้นี่แหละ ใครๆเขาก็เป็นอย่างนี้กันไม่เห็นจะแปลกเลยอะไรเงี้ย มันมักจะเข้าข้างตัวเองอยู่บ่อยๆ นี่พอเข้าข้างตัวเองอยู่บ่อยๆก็เลย ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมานะ หนักๆเข้าก็ไปแสวงหาความเชื่ออะไรแปลกๆที่จะมาเข้าข้างตัวเองให้สามารถทำชั่วได้ โดยง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะ จะได้ใจจะได้ไม่ทุกข์กับความไม่ดีของตัวเอง เนี่ยก็จะกลายเป็นอย่างนั้นเยอะแยะนะเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะสังคม ยิ่งเราไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมากเนี่ยแปลว่าอะไรเพราะข้างในเราก็แย่ นะถ้าใจเราดีนะมันไม่ค่อยจะไปยุ่งกับชาวบ้านเขาหรอกนะ มันยุ่งอยู่กับตัวเองนี่แหละคอยจับผิดตัวเองคอยแก้ไขตัวเองคอยขัดเกลาตัวเองนะ ถ้าใจเรามันมืดบอดนะมันก็เห็นแต่คนอื่นก็ไม่ดีทั้งนั้นนะ เดี๋ยววิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ชาวบ้านเขาสนุกปาก นะ เมามันนะ มันออกมาจากไหนออกมาจากใจที่มันมีแต่ทุกขภาวะนี่แหละนะ ภาวะแห่งความเป็นทุกข์เนี่ยนะมันบีบคั้นอยู่ภายในแล้วก็มองไม่เห็นตัวเอง นะก็กลายเป็นอย่างนั้นไป พอจะคิดก็คิดแต่เรื่องชั่วๆพอจะ พูดก็พูดแต่เรื่องชั่วๆนะ พอจะทำก็ทำแต่เรื่องชั่วๆนะมีแต่เรื่องของ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตทั้งนั้นเลยนะ นะเรียกว่าทุจริตแปลว่าประพฤติชั่วนั่นแหละทุแปลว่าไม่ดีนั่นแหละ นะแปลว่าชั่วนั่นแหละนะจริตจริตะหรือความประพฤตินั่น นะจรธาตุในความประพฤติเนี่ยนะก็ประพฤติชั่วประพฤติชั่วจรธาตุเนี่ยแปลว่าเที่ยวไปก็ได้นะ จรติย่อมเที่ยวไปอย่างเงี้ยนะ แปลว่าอะไร ใจก็เที่ยวไปแต่ในเรื่องชั่วๆนะพูดง่ายๆ คิดแต่เรื่องชั่วๆนะ มันก็เลยทำให้พูดชั่ว ทำชั่วไปด้วยแค่นั้นเอง แต่นี้พระเจ้าสอนยังไง สอนให้ อยู่ใน กลับมาอยู่ที่โคจรของพ่อเนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนั้น ที่โคจรของพ่อ นะของพ่อในที่นี้หมายถึงพระเจ้าใช่ไหม นะที่โคจรของพ่อคืออะไรล่ะก็คือสติปัฏฐานสี่แค่นั้นเอง นะ ดึงจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนี่ มาดูกายดูใจตัวเองนี่ไม่คอยจับผิดตัวเองนี่ ในแต่ละวันนี่กุศลหรืออกุศลอะไรมันมากน้อยกว่ากันนี่หันมาจับผิดตัวเองนี่บ่อยๆ อย่าไปเที่ยวไปจับผิดชาวบ้านเขา นะ ไอ้จับถูกก็ไม่ค่อยจะทำซะด้วยนะแต่จริงทุกคนมีทั้งดีทั้งชั่วนั่นแหละไม่มีใครชั่วโดยส่วนเดียวหรอก ไม่มีใครชั่ว 100% ไม่มีใครดี 100% เหมือนกับตัวเราเองนั่นแหละเราก็ไม่ได้ดี 100% ได้ชั่ว 100% หรอกแต่เรามักจะมองไม่เห็นความดีของคนอื่นเขา นั่นเป็นเรื่องประหลาดอย่างหนึ่ง นะมักจะเห็นแต่เรื่องชั่วๆนะ ยกเว้นว่า หน้ามืดตามัวหลงรักเขาเต็มที่นะเห็นแต่เรื่องดีๆถ้าแบบนั้นไอ้เรื่องชั่วๆก็มองข้ามไป แต่ปัญหาคือไอ้ความรักประเภทอย่างนั้นมันก็อยู่ไม่นานซะด้วยดิ พอหลังจากที่มันเลิกหลงเต็มที่มันก็นักเริ่มที่จะมองเห็นอะไรที่ไม่ดีขึ้นมานะ หลายคนนี่เป็นแฟนกันมาตั้งหลายปี ก็อยู่ด้วยกันได้นะแต่พอแต่งงานปุ๊บอยู่ไม่นานเราเลิกกัน เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร พอเริ่มเห็นความชั่วของคู่รักตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้น ในตอนเป็นแฟนกันก็เอาแต่เรื่องดีๆมาอวดกันก็มีอยู่แค่นั้น มันกลับมาดูแลใจตัวเองเอาใจโคจรไปใน ที่โคจรของพ่อของบิดานะสำนวนบาลีว่างั้น นะดูกายรู้ใจกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยนะ ดูตัวเองเนืองๆอย่างเงี้ย ทำงานไปรู้ไป รักษาสติสัมปชัญญะ อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างเงี้ยนะ สติสัมปชัญญะย้อนกลับมารักษาใจเราเนี่ยนะ ไม่ปล่อยให้ใจมันไปจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆนะไม่ปล่อยให้ใจมันเป็นทุกข์แค่นั้นเอง นะ พอย้อนกลับมาอยู่ตัวเองบ่อยๆเข้า นะก็เลิกวุ่นวายคนอื่นเพราะมันเริ่มเห็นแล้วว่าเรานี่ก็ชั่วขนาดหนักนะ ไม่ได้ต่างจากคนอื่นที่เราวิพากษ์วิจารณ์เขานั่นหรอกนะพอๆกัน นะเราก็มีดีพอๆที่เขามีดีนั่นแหละเราก็ชั่วพอที่เขาชั่วนั่นแหละก็เลิกวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไปเองเลิกวุ่นวายไปเอง นะยิ่งงานเยอะๆเงี้ย เช้าโยมมาฟ้องได้ไหมโทรคุยกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะจิตอาสาทั้งหลายนะพูดไม่ดีเลยอย่างนี้ อาตมาได้แต่บอกว่า ดีแล้วใจเย็นๆดูใจตัวเอง <laughs> ยิ่งงานมันเร่งๆยิ่งกระทบกันง่าย นะ เพราะฉะนั้นกลับมารักษาใจตัวเองแค่นั้นแหละอย่าให้ขาดทุน นะงั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะก็ทำงาน ก็มีความสุขมีความสุขกับการทำงาน นะทำงานก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยใจมันอาจจะเหนื่อยกายแต่มันไม่เหนื่อยใจแค่นั้นเอง นะลองสำรวจตรวจสอบดูตัวเองอะไรที่มันรกรุงรัง นะข้างนอกด้วยนะข้างนอกเนี่ยหน้า กุฏิหน้าที่ทำงานของเราหน้าที่พักของเรามันรกรุงรังไหม ด้านหลังมันรกรุงรังไหมในห้องมันรกรุงรังไหมนะจัดการตัวเอง แล้วก็ย้อนกลับไปดูข้างในตัวเองแล้วใจเรารกรุงรังไหมนะ ไปรักษาใจตัวเองไปทีนี้ อย่าปล่อยให้มันรกรุงรังนะ มีแต่สารพิษเต็มใจอยู่นะไปต่อไม่ได้นะ ไปต่อได้อยู่แต่พาไปลงต่ำไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละแต่พาขึ้นสูงมันไม่ได้แค่นั้นเอง นะก็ฝึกตัวเองอย่างนี้แหละฝึกกับการทำงานนี่แหละว่ายังไงชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่พ้นจากงานหรอกต่อให้บวชพระมันก็มีงาน นะ ต่อให้เป็นนักบวชก็มีงานอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ นี่ไปดูยิ่งถ้าสายปกครองสายพระเนี่ยเห็นแล้วก็น่าสงสารเนี่ย เจ้าหน้าตำบลเจ้าหน้าอำเภอทั้งหลาย <laughs> จังหวัด วุ่นวายกันวิ่งประชุมนี่ก็ต้องไป ทำงานโน้นทำงานนี้เนี่ยวันก่อนเจอกันหลวงพ่อรักษาการอำเภอพระครูเกษม ว่าปีวิสัย ไม่ได้หยุดได้หย่อนวิ่งไปประเมินวัดประชารัฐ30 กว่าวัด นี่จะต้องวิ่งไปประชุมนี่จะต้องเซ็นเอกสารโอ้ย ได้ยินแล้วก็เหนื่อยใจ เหนื่อยแทนนะ อาตมาเป็นแค่เจ้าวาดนี่ก็ยัง มีความรู้สึกว่า มีแต่เรื่องวุ่นวาย นะเป็นลูกวัดนี่สบายดีนะ <laughs> นะอย่าคิดว่าพระไม่มีงานแล้วบวชนะแล้วก็มาอยู่เฉยๆไม่มีทาง <laughs> นะไม่ว่าพระไม่โยมก็งานก็พอกันนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่งาน ทางธรรมซะเลยนะมีแต่งานทางโลกทั้งนั้นไอ้ที่ทำกันอยู่เนี่ย งานบริหารจัดการเนี่ยต้องมานั่งทำบัญชีเนี่ยนะ เห็นเจ้าวาดวัดไหนผูกคอตายไปองค์หนึ่ง <laughs> เขาบังคับให้ทำบัญชีส่งทุกเดือน <laughs> เครียดทำไม่เป็นหลวงปู่หลวงตาทำไม่เป็นไม่รู้จะไปเข้าแอปตรงไหน <laughs> จะทำอะไรยังไงอะไรงงไปหมดนะ มันจะเรื่องงานนะงานข้างนอกนั่นนะทำงานข้างนอกแล้วก็ทำงานข้างในไปด้วยนะ งานภายใน อย่าลืมงานกรรมฐานนี่แหละงานภายใน ฝึกตัวเองไป อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน นะ อย่างอื่นที่ได้มาเดี๋ยวมันก็เสียไปนะทรัพย์สมบัติลูกเมียหมาแมว อะไรก็ทั้งยศตำแหน่งวันหนึ่งมันก็เราไม่จากมันมันก็จากเราแต่ไอ้ งานภายในเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะมันติดเป็นอุปนิสัยเป็นวาสนา ในภพชาติต่อไปมันก็มีสติ สัมปชัญญะมันน้อมนึกถึงแต่เรื่องธรรมะนะ ท่านมีของเก่าอยู่ ดูตัวเองเนี่ยโยมทำไมมานั่งสมาธิกันอยู่นี่ โยมที่อยู่ที่บ้านทำไมต้องมานั่งฟังธรรมสวดมนต์พร้อมพระอยู่ทุกวันถ้าไม่มีของเก่าอยู่มันคิดเราจะมาทำอย่างนี้ สนุกสนานเพลิดเพลินทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ นะใครมันจะมาทำอย่างนี้ล่ะ บางคนผ่านหน้าวัดวังหินมาเป็น10 ปีแล้วไม่เคยแวะเข้ามาสักทีนะ ไม่รู้ว่าวัดวังหินทำอะไรด้วยซ้ำไป ถ้าบุญไม่ถึงนะ ถ้าบารมีเก่าไม่มีอย่างเงี้ยนะไม่มาก็หรอก นะ เห็นหน้าพระโผล่ขึ้นมากูก็ปัดหนีแล้วนะโทรศัพท์มีอะไร นะจะมีสักกี่คนไปนั่งฟังธรรมเนี่ย นะทำงานไปฟังธรรมไปขับรถไปฟังธรรมไปอย่างเงี้ยนะจะมีสักกี่คนที่ทำอย่างเงี้ยนะน้อยยิ่งฟังแล้วเอาไปปฏิบัติยิ่งน้อยมากเข้าไปกว่าเดิมอีกฟังยังพอมีอยู่บ้าง นะปลอบประโลมใจฟังแล้วก็สบายใจดีได้แค่นั้น แต่ที่จะไปลงมือฝึกก็จะมีสักกี่คน ถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกตัวเอง ได้พัฒนาตัวเองได้ภาวนาเนี่ยนะ ก็แปลว่ามันมีของเก่าอยู่ มีบุญทางธรรม อำนวยผลส่งผลอยู่ให้เราได้มาต่อยอดบุญให้กับตัวเองชาตินี้ก็ยังงงงงงอยู่ไม่เป็นไรชาติหน้าต่อไปอย่างน้อยก็ยังมีเชื้ออยู่บ้าง ดีกว่าไม่รู้เรื่องพวกนี้ซะเลยนั่งด่าพระเป็นวันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแค่นั้น นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน